มาตอนนี้ยังยังยิงยาว
เด็กๆรวมโตพี่น้องสบายดีตอนเที่ยง
ยังยิงยาวที่เขาพูดไปยังเด้อ
เมื่อนี้มีอาหารการกิน
ยังยิงยาวชักกระเป๋ายิง
มีการกินเกิดขึ้นอีกแล้วเมื่อนี้ข้าวปุ้นจักโลเนาะนี่
สิบเอ็ดโล
ข้าวปุ้นสิบเอ็ดโล
จ้า
เกือบถึงฮอดถึงถึงโลเนาะ
ยาหม้อเบอร์สามสิบอะไรอะสามสามสิบสองเลยนะ
ยังอีกโลหนึ่งสิฮอดโลพี่น้อง
ใช่ ใช่ลูกหลานสบายดีดูลูก สบาย
สบายดี
สบายดีป่าลุง
ป้า
ไอ้เยี่ยมเลยนะ
เบิดแล้ว เด็กน้อยนี่เบิดแล้วเบิดเท่านี้
ยังเปโตบ่ทันมา
ยังไร
ยังหลาย
ยังบ่มา
ฮะ
นี่ก็ยังบ่มาไปสู่อะไรแกบ่มา
บ่ลูกเขาบ่อยากเขาบ่มาพ่อลูก
เออ
พ่อลูก
ส่วนแล้วแหละคัดผู้ใดบ่มาถือว่าเขาบ่อยาก
เขาบ่อยากเขาบ่มานะลูก
ใส่แล้วไปอยู่เพื่อน
เออ
บอสยิ้มเอ้ยยิ้มหวาน
เออไผมาก็กินลูกไผบ่มาแล้วก็เละ
เอ อ นางบอส สุบเจ้าอยากแล้วลูกว่าวดูอยากหรือบ่อยาก
อยาก
<laughs> อยากแล้วบ่ เอาอยากแล้วพร้อมได้ป่าสิตักให้บาดนี้
โดย
อ่าโดย
ใส่ เขาบ่ใส่
เออใส่แต่ไอหานเนาะ
เขาบ่ใส่ เขาบ่ใส่
เออใส่แต่ไอหานใกล้หาบ่ใส่เนาะ
เขาก็บ่ใส่เขาบ่ใส่เขาก็บ่ใส่
เออโอเคโอเคใส่แต่ไอหานใกล้นั่นบ่ใส่
อันเด้อเออเอาทีละคน
เขาก็บ่ใส่มาอ่านได้บ่
เออ ไปเข่าคิ้วหมองไอ้อันไอ้อันฮานน่ะเด้อลูกเด้อ
เอาหาน เอาลูกเอาไปดิบใส่ ยิบเด้อบ่วง
หยิบเอาเองบ่วงเลือกเอาเอง เอ
เอาที่ทายลงเฮียง
อ ถูกต้องแล้ว
บอกเอาบ่วงป้าป้ามาเอาบ่วง
โอ้ยมื้อนี้น้ำยาป่าได้มื้อนี้นะสิบ่เผ็ดบ่เนาะ
น้ำยาป่า บอบ่เผ็ด
เดือนแล้วสิบสิบเอ็ดสิบสอง
บ่เผ็ดบ่
อืม
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
อ้าว จับเอาบ่วงเองนะลูก
ใจเย็นๆทีละคน
ท่านผู้ใดบ่อิ่มแล้วมาเอาใหม่
โอ้ยเลือกมองนั่งอีกได้ บ่อิ่มจังมาเอาใหม่เด้อลูกเด้อเอาทีละจับก่อน
อ้าว
ไปนะ
เลือกที่นั่งได้จะนั่งตรงไหน เอาเป็นจุ่มเด้อลูกเด้อ โอ้ผู้บ่าวบ่น่าน่ะเนาะ
ป้าตัวนี้คือจับใหญ่ใช่ปะเนี่ย
อามเอ้ยมาเด้ออาม อามเปโตมาเด้อ ไปอยากกะมาแล้วสู้ เด็กๆ
ส่วนป้าเมาก็มีแต่อันใหญ่ๆใช่ปะ
เอามันจังคนบ่เฮีย
เอาลูกอ่ะ อีหลาบ่
อืม
ผู้ได้ใส่เหยื่อบ่ใส่บอกเด้อ
เขาบ่ใส่เขาก็บ่ใส่เขาบ่ใส่
อืม
ทุกเจ้าคือบ่กินผัก
อีหลาสิไปนั่งก็อาหารว่างเนี่ยเด้อลูกโทรศัพท์นะเท้าแข่งกอม
เอาเอา
ว่างเนี่ยเด้อลูกย่ำย่ำกิน
อ้วนไม่ได้
ปูน
นั่งลงเท้าบอสนั่งลงลูกเออ
เอาไอ้บอสจนเบิดล่ะ
อ้าวอ้าว
เอาบ่วงมานี่
จับดีๆทิว เจ้าผู้มาเห็ดขวมนะ
อ่าใส่ไม้ตะเกียบอีกได้สาวแฮนเพิ่น เออนางเฮียงแพ้ว่าน่ะลูกเออ
อ้าวโตใหญ่มากพี่อีกเลย
เออมันตากแดด
ก็บ่ไม่
แดดส่องบ่นั่ง
อ้าวปาน
ไม่ต้องไปหา
จับดีๆลูก เอาไผยังมาได้
เอา
ด้า แมนอยู่ด้า
น้องปานขึ้นนั่งนี่ลูก
ทางได้ขอน้ำไปหนึ่งเด้อ
ปาน มานั่งสดนี่ลูก
เอาน้ำน้อยหนึ่งบ่
วางไว้ก่อนเออปีนขึ้นมาลูกอันน่ะเออ
เอาเที่ยวออกไปทางนี้มันค่าจะแบบกูกับ
เออ เออ
น้ำยาป่าได้ตัวนี้นะเพชรบ่จ๊ะ
น้ำยาป่นลูกบ่บ่เผ็ดอ่ะ
อ้าวหมอพี่หันน้ำมาเปล่า เอาก็ได้
ข้าบอสเด้อเฮ้ย
สบายดี
ข้าบอสเด้
บอสกินได้อยู่บ่บอสกินบ่ได้
กินเป่าบ่ลูกกินกับปุ่นเป่าบ่ เออเอาไว้ยิ้มซื่อๆโอ้ยเข่าวงน้ำซื่อๆบ่ลูก
ยิ้มให้กำลังใจเอาไปจับภาพเด็กหน่อยอันกินดูได้
เอ้ยให้กำลังใจบ่ ลุงที่มาเด้อลุงที่
แม่เท้าเอาเหงื่อละลาย
เอาน้ำล้างหมูบ่ เอาน้ำล้างเด็กบ่
เอาเหงื่อละลายบ่ให้เท้า
ได้ต้องขอเห็น ธรรมดา เอาธรรมดาเรา
ขอบใจลุงก่อนเด้อค่ะขอบใจลุงแมทธิวดู
เอ้ย
มาพร้อมกันขอบใจเด้อลุง
ขอบใจเด้อลุง
แมทธิ
แม็กคิว
ว
เออเธอสุดยอดเนาะสุเนาะสุดยอดเนาะ
แสบอยู่สู <laughs> แสบอยู่บ่
แย่
น้ำยาป่าได้ลูกบ่แม่นกะทิอันนี้เขาเอิ้นน้ำยาป่น เอ้ยหัวได้แต่ว่า
มาเบ้าป่น มาเบ้าป่นให้กินนะสู
อืม
เออ
โอ้ยทำหน้าอย่างนั้นน้องเดือน ทำไมน้องเดือนไม่กินผัก จะได้อร่อยอร่อยนะ โอ้ยหัวโอ้ยลานสาว
เอาพักนะเขา
ใส่ผักแล้วมันแซ่บนะน้องเดือน
จะมีสัตว์ค่ะ
โอ้ยหัวหลาน
บอสบ่หัวนะ
เออหัว
อ้าวเพียวใช้มึงบอกว่ามึงอยากตีมวย
กินลูกบ่ต้องพาวกินไปเรื่อยๆ
ไผบ่อิ่มอะไผบ่อิ่มละมาเอาใหม่
ไปจะพาความแบบ โดย
เอาจนจุจุใจไปเลย
ถ้ามึงบอกเองเราไปเอาพักมานั่ง
บอสหัวขวน
หัวยังบอด
หัวให้น้องหัวหน่อยกว่า
ไม่ชีพยังคือนักใช่ไหม
ฮะ
ไม่ชีพนะ
ไม่คีบนัก ไม่ถูนัก
ลืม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 
ไม่คีบนักไม่ถูนักว่าซะ
ไม่ดู ไปเบิ่งเกาะ
เอากินกินกิน บ่เบิ่งลูกบ่เบิ่งมันสิล้มเออไปเด้อไปนั่งกินไปนั่งกิน ป้าแต่ละคนคือสิแซ่บเนาะลูกเนาะ
โดน เป็นยังไง เป็นฟอง เจ๊
น้ำเป็ด
ดิวเอ้ย ดิว
โอ้ยโอ้ย
กินกินเออโอ้ยขีบไม่ถูกก็เป็นเนาะ
ดิวฮะกระตื่นนอน
พี่พี่พี่จะบอกว่าลิงลิงบ่เป็น จับขังนี่นี่พี่ เดือนต้องเสือเอื้อกับจับนอนนี่เดือน ต้องเสือเอื้อกับจับนอนนี่ พี่มันทากู โอ้ ให้เราเห็นเราจะเห็น ส่งว่าเลี้ยง ส่งว่าเลี้ยงมาพี่หนาทางแบบนี้เอาไปเอาขืน หมุนบนแล้วขืนหนีมือ เดี๋ยวขืนด้วยจ้าแม่หนีมือ แม่หนีมือ เปิดกินสองคนฮะ แม่หน่อยยังมีนะ เบิ้งกูจะเอาออกก่อน เฮ้ยน้ำหายไปไหน เจาะมา
กับกับพอพะนะ
เอาไปเนาะ ให้หมูเห็ด แค่บอสีก็บัวหมูเสียผมบอสีเกี่ยวบัวเขากินผมตัวเอง สกปรกแค่
อย่าดื้ออย่าดื้อ พากันกินดีๆ
บอส แค่น้ำส้มกระปุกกูกู
เออน้องบอสอย่าเคาะแห้งลูกมันบนหมูได้
บอส น้องบอสบ่มี
น้อง
จับกันมา
น้องบอสกินบ่เส้นกระปุ่นเป่า
หัวเลย บอสบ่อยาก
บอสบ่กินบ่ลูก
เฮ้ยเฮ็ด เฮ็ดเดี๋ยวไปเห็นข้างบน
เอาบอสหยิบกิน
เฮ็ด
มันบ่เผ็ดบ่ได้ใส่หยัง หยิบกิน
เอาหน้ามา เอาหน้ามาดู กินบอสให้หมู อืม ไปหาแล้วจ้ะแม่เอาหน้ามาวัดเลย
อันนี้นี่นี่ ตัวนี้มันเย็นให้ได้ได้ก่อน
มาสิกินน้ำได้กินน้ำได้คอย
เออกินจะกินเดี๋ยวแม่กดให้
แม่แม่ให้คอยด้วยด้าเอามาให้ด้วยเดี๋ยวด้าเอามาให้คอย
มีอันเดียวนี่บ่จอกนี่ป้าเมา
อันเดียว โอ้ยด้า ดีดีด้าอันใส่
เอาเฮ็ดแห้งบ่ลูกบ่
ป้าเพจนี่เรียกเขาป้าไป
เฮ็ดบ่
ป้าเพียงเขาป้าไปละ มาสิกินน้ำ
เออแม่จะให้กินอยู่ดอกนั่งอยู่
กินให้แม่เบิด
มา กินดู ให้บอสก่อนบอสกินบ่เย็นนี่
เช็ดก่อน
เอาบอส เอาบอส เอาหัวแดงนี่กินน้ำเย็นนี่เด้อ
กินบัตรมาก กินเร็วๆแม่งกดอร่อย แซ่บเยอะ เอาแซ่บหมด
คนแบบเนาะ
น้อง นี่ เนี่ย มาเลย
เพชร
ก็สิเย็นอื่น
เด็กๆพากันเพชร
เผ็ดมันแซ่บเนาะ เขาเขากินก่อนได้ผักแซ่บไม่ได้เด้อ
โอ้อีหลากับหานบ่ะน่ะ
กิน
เป็นอะไรลูก
เขากินก่อน
อืมเป็นอะไร แซ่บ เพชรอยู่บ่
เอ๊ะ
เหลือหกร้อยเจ็ดสิบพอดีซื้อเบิดเมื่อวานซื้อกระปุกเนาะซื้อปลาซื้อหยัง
ตัวบอกกู ปากตัวเองครับ
พอดีเบิด
เปื้อน
สรุปรวม
ปากเปื้อน
สรุปรวมเบิด
ปากเปื้อ
สามพันสามร้อยห้าสิบบาท
น ปากเปื้อน อืมอีด่ามันดี
เรียบร้อย
ตกกับปุกนี่ละ
โอเค
เหมือนอะไรคือกับปุก
เป็นไงลูกเพชรบ่ เพชรบ่อีหล่ะ
ละ
น้ำนะเด้อผู้ได้เพชรก็กินน้ำเด้อ
พี่นางยับเอาอ้ายเนี่ยมันอย่าห่อนเท่านั้นถอยมาบางที ถอยเอากันอ้าย
ไป
กินเบิดอยู่บ่ซุมเจ้ากินเบิดอยู่บ่
กินนะ
กินให้เบิดเด้อคนละจับน่ะ
ไปกิน
ด้าน น้ำปลากับหมูตัว
กินให้เบิดเด้อลูกคนละจับน่ะ
ไปกินก่อน มาละ
เบิ่งสิ
ข้าวจะเบิดก่อนหมู
เบิ่งสิซีมเบิ่งแซ่บอยู่บ่ปลาเมาเห็ดนี่
ไม่ได้เบิดก่อนหมู
ปลาเมาเห็ดนี่แซ่บอยู่บ่
ยังมังน้าแสบแม่แสบบ่ โอ้ย
หาก็กินข้าวมา
เอาหายอ้วน
ยังอยากซีมอยู่เนาะ
เอาหายไปเปิ้ล แม่มันบ่เคยกิน หายไปเปิ้ล หอยอย่าง
สบายดี
กินปากเปื่อน
ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณ
กินปากเปื่อน
ทั้ง ไอ แม็ก ทิวทั้ง USA
เสียงหน่อยกินปากเปื่อน
ซีมมึงก่อน
ขอให้บุญรักษา
เอา
อยู่เย็นเป็นสุข
มาได้เฮ้ย
สุขกายสุขใจ เจริญเจริญเด้อไอเด้อ
จะซีมป้าเมาทำก่อนไม่ได้กินตั้งนาน
ฝีมือป้าเมาบ่ ป้าเมาเป็นคนอันส่งเครื่องให้ป้านวลเฮ็ด
น้ำยาอันน้ำยาป่านี่บ่ได้กินซีมือป้าเมาจะเถื่อ
แม่น ว่าบ่
มีแต่เห็ดกินเอง
อืม
ปวดหนัก
เฮาก็สิกินกันแหละหิวแหละ อิ่มแล้วลูก
เนี่ย
ยังบ่อิ่มเออยังบ่อิ่มเบิ้ลเบิ้ล
เอามา
แต่ว่าเบิ้ล
มากินแจ่ดีๆได้นี่ เอาเครื่องหรือเอาบะจับลูก
โอเค ทุกคนสบายดี